สวัสดีครับ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่องตองพรพรหม มาพบกับท่านผู้ชมนะครับ ผู้พิการนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เดือนตุลาคม นะครับยังไม่ได้รับเบี้ยพิการครบ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะว่าอีกสองร้อยบาทนั้นจะไปเอาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับ สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสองร้อยบาทเอาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้เป็นพันพอดี ส่วนผู้พิการที่ สิบแปด ปีขึ้นไปและไม่มีบัตรไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ได้แปดร้อยเท่าเดิม นะครับ ทีนี้ เงินสองร้อยนี้ใจเย็นนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน กรมบัญชีกลางร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการทำให้อยู่คงใช้เวลาพอสมควรในการทำมันมันยากอยู่นะครับก็ถ้าหน่วยงานเขาทำเสร็จเมื่อไหร่และพร้อมให้กดได้เมื่อไหร่หน่วยงานเขาจะออกประกาศมาอีกครั้งเราจะนำคลิปมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังทันทีและรู้วันกดนะครับตอนนี้รอนะครับผู้พิการได้แน่นอนครับ ถ้าหากว่าเขาทำครั้งแรกสำเร็จนะครับเดือนต่อๆไปก็ไม่แน่อาจจะทำ เข้าพร้อมกันกับ วันที่เบี้ยยังชีพแปดร้อยออกเลย ส่วนบัตรก็กดได้วันเดียวกันอันนั้นก็รอดูว่าเขาจะทำได้แบบนี้ไหมต้องรอดูจากหน่วยงานเขาออกมาชี้แจงอีกครั้งนะครับส่วนของเดือนตุลารอครับได้วันเมื่อไหร่เราจะบอกนะครับแต่ยังมีอีกกรณีหนึ่งที่พี่น้องประชาชนสนใจมากที่สุดตอนนี้การเมืองการเมืองมันไม่นิ่งมีการประท้วงมีการ ยื่นข้อเสนอให้นายกรัฐมนตรีลาออกยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะครับตาม การเมืองที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้นะครับ ทีนี้ มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ สิ่งหนึ่งก็คือถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีเกิดตัดสินใจยุบสภา เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองลาออก มีการถามว่าเงินผู้พิการสองร้อยบาทนี่ยังจะได้อยู่ต่อไปไหมหรือว่าจะไม่ได้ถ้านายกยุบสภาถ้านายกรัฐมนตรีลาออกครับ คำตอบครับ นายกจะยุบสภาก็ช่างนายกจะลาออกก็ช่างเงินสองบาทของผู้พิการเ, อ่อเงินสองร้อยบาทครับไม่ใช่เงินสองบาทขออภัยครับเงินสองร้อยบาทที่จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้พิการนี้ จะได้ นะครับเพราะเรื่องนี้ ได้ผ่านการประชุม เห็นชอบจากมติคณะรัฐมนตรีแล้ว เรื่องใดก็แล้วแต่นะครับที่ผ่านความเห็นชอบอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วจะได้นะครับ แต่เรื่องใดที่ยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบหรือยังไม่ได้อนุมัติจากคณะรัฐมนตรี เรื่องนั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่เรื่อง สองร้อยบาท บัตรคนจนผู้พิการนี้นะครับกดได้นี่ ไม่ว่าจะลาออกหรือว่าจะยุบสภาไม่เกี่ยวครับผู้พิการจะได้ต่อไปตลอดไปนะครับ ได้ตลอดไปจนกว่ามติคณะคณะรัฐมนตรี จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นก็คือ เขามีการประชุมคณะรัฐมนตรีใหม่และเปลี่ยนแปลงเลิกให้ อย่างนี้จึงจะเลิกได้นะครับ เข้าใจนะครับ สรุปผู้พิการไม่ต้องห่วง นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาหรือจะลาออกท่านก็ได้ทั้งนั้นไม่เกี่ยวครับ สวัสดีครับ